ฮะเอาบอกเจเดนอยู่นู่นเหรอ
โอ้
บอก อุ้ยบังหน้าเจเดนแน่โอ้เจเดน เจเดนครับเจเดน เจเดน
จีเนอร์
เจ้ยเนาะเจเดนนี่
ก็คิดว่าแต่เรียนของจริง
โอ้ยเนาะเจเดนเนี่ย สวยหรือยังอะทุกคน จนสวยหรือยัง ฉันสวยหรือยังคะ อุ้ยเขามองมาที่ฉันด้วย เขินนั่งอยู่คนเดียวด้วยแก มาหอดปุ๊บนั่งลงปุ๊บศบตาฉัน เฮ้ยเนาะเอาเบียร์มากินแล้วแก้วแล้ว เบียร์ เบียร์สีน้ำเงินเนี่ยอืมดีดีจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ไปเอาเบียร์มาเลยสวัสดีค่ะ เนาะมันเจ้าเนาะ เฮ้ย วันนี้ไม่ต้องวันนี้เดี๋ยวทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเจเดนก็ได้ เดี๋ยวเป็น nanny ค่ะ ลาออกความเป็นแม่เจเดนหนึ่งวัน เดี๋ยววันนี้จะเป็นแบบ nanny อุ้มโลมะ
เฮ้ยทิชชู่เปียกมีทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียก
นี่นี่นี่
มุ่นนะไงในจานน่ะไปเอา อืม สวัสดีค่ะแม่สิเกินได้ยัง ธรรมดาแหละเนาะ โอ้ยคือเสียงดังแท้เนาะตอนนี้ แก้วเขาเปิดถึงกี่โมงเนี่ยตอนตรงนี้
ถึงห้าทุ่ม
เปิดถึงห้าทุ่มนี่โมงนี้โอ้ยคือเปิดในสี่ชั่วโมง
เมื่อเช้าเบียร์มันเหลือครึ่งนึงเด้
โอ้ยเจเดนอย่าเฝ้ายางมาเจเดนอย่าเฝ้ายางมา อย่าเฝ้ายางมา ยางมาแล้วโอ้ยเนาะเจเดนครับ
Mon bébé.
เจเดนครับโอ้ยเนาะ
มึงโชกู
ฮะ
มึงโชกู
ครับผม โอ้ โอ้
เนี่ย
โห
โลบอ
หล่อหล่อมากอุ้ยเป็นตาย่านแล้ว
ยังเป็นตายัน โอ้ยห่า
บักทีบักอันนี้คือเป็นตาย่านแน่ ป้าดว้าว
แล้ว
ทุกคนขอหัวใจรัวๆหน่อยค่ะหนึ่งแสนหัวใจหน่อยค่ะ เธอเป็นอะไร
เจ็บคอ
เป็นโควิดอีก เปล่า ฮะ ฮะ เป็นยังไงนะ กินอีหยังอ้ายกินอีหยัง
กาแฟ
กินกาแฟ
ครับ
ไอ้สติกพุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งลูกเบิ่งลูก
เจเดน เจเดน ไอ้สิกินกาแฟ กินเดี๋ยวหนาว Yes. หนาวมาก รู้รู้ไปเลยไปเลย มึงกิน
ฮะ
กิน
เบิ่งวิวลูกเฮ้อบ่หิวหิว
หิวบ่ มื้อนี้มึงสิกินฮอทดอกเด้อเออมึงสิกินฮอทดอก
หิวหิว หิว กินฮอทดอกบ่
กูสิป้อนมึงเด้อกับฮอทดอก
โอเค โอเค
มึงสิมัมมัม
สิสิบอนนะฮะ ท่านไปบอกเขาได้ว่าเมียกูหัวท่าน กี่องศายี่สิบสี่ยี่สิบห้าองศาค่ะ
เป็นหยังมึงชมกูหลาย
โอ้บ่แม่นกลุ่มนี้เด้อ วาสนามึงเนี่ย ได้แต่
หากินอันนี้
มึงวาสนามึงเนี่ยมีแต่ อันนี้แหละ
Oh my god เซเว่นอยู่ประเทศจีนน้อยมาก
บ่
อีหลี
บ่ อีดีดิ
เฮ้ยกินมาม่าอืดแล้ว
กินแก้วกินกูอิ่มแล้ว